สวัสดีครับวังมณีฟาร์มแอนด์ฟิชชิ่งพาร์คครับวันนี้จะเป็นปลาดุกนะครับดูครับไซส์ขนาดนี้ครับ นี่ครับปลาดุกครับไซส์ขนาดนี้ครับบ่อวังมณีฟาร์มแอนด์ฟิชชิ่งพาร์คนะครับ นี่ครับเทียบกับมือผมครับโอ้โหอลังการเลยครับ โอ้โหวันนี้ได้ไหมใช้ได้ไหมครับผู้จัดการครับปลาดุกไซส์นี้ครับ
520 ตัวครับ
ไอ้ยะโอเคเลยครับโยนเลยครับให้เป็นประจักษ์ครับ ไปแล้วนะครับบ่อของวังมณีฟาร์มแอนด์ฟิชชิ่งพาร์คครับยังมีอีกนะครับในถังนี้เต็มไปหมดเลยนะฮะ เอาละครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับปลาดุกใหญ่นะครับ เล่นกันของเองนะครับวังมณีฟาร์มแอนด์ฟิชชิ่งพาร์คครับผู้จัดการครับลองดูครับมีปลาบึกปลาดุกอีกไหมครับ อันนี้อะไรครับยี่สกใหญ่นะฮะ แล้วก็ดุกนะครับ นี่ครับยี่สกใหญ่นะครับโอ้โหนะครับเล่นของใหญ่ๆเต็มไปหมดเลยนะครับ ขอบคุณมากครับวังมณีฟาร์มเอาผู้จัดการครับโยนเลยครับ อันนี้เราโยนเป็นตัวอย่างนะครับให้เห็นว่าลงบ่อยจริงๆเราจะตักแบบทนุถนอมนะครับอันนี้โยนเป็นตัวอย่างนะฮะดูนะครับ ขึ้นมาอีกแล้วครับนั่นครับปลาดุกใหญ่นะครับ โอ้โห วังมณีฟาร์มแอนด์ฟิชชิ่งพาร์คครับ ปลาครับเต็มไปหมดแล้วครับ ขอบพระคุณมากนะครับ